ควายน้อยเกียกตม
บ่เอามาเป็กนำเลยพอ
อ่า <laughs>
อ่ะมื้อนี้จัดให้ตามคำขอพี่น้องซอยจุกับอีพ่อบัวนะ เนื้องามๆเลย
ซอยเองเลยซอยให้เอง
อ่า
จัดให้
พ่อจัดให้เลยมื้อนี้
ลูกคอ อืม
ตามคำขอ
ซอยบางๆหวานๆเลย
บางคนว่าผีไส้ว่าซั่นว่า <laughs> ยังว่าเป็นหนุ่มอยู่
เอาเราเด้อพี่น้องเขาแล้ว แต่ที่ได้รับเบี้ยแล้ว
<laughs> ไปซอยจุนี่น้ำจิ้มพี่น้อง ข้นๆ จิ้มมีขี้เพี้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับแอลกับพ่อตามคำขอซอยจุกับอีพ่อพี่น้องจ้า
อ่ะ อืม โอ้หลาย
บ่แม่นพี่ชายเลยเนี่ยอีพ่อเลยนะ <laughs> จัดเลยเนื้อบ่แม่นซื้อสองโลพ่อแม่นซอยโลครึ่งพุ่นบ่นี่
หลายปีแล้วพี่น้องลูกบ่มา จัดให้
จัดให้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ของมัก
มา
เครื่องในก็มี
อืมเอาขาวๆก่อนเลยเด่น อืม
อืม เนื้อสดขนาด
อืม นะครับ สดๆจากเสียแหลมเลย
เสียแหลม
เอาขวดในเกียกต้มพี่น้อง อืม
ฝากพี่น้องที่สนใจอยากจะใส่ครีมเด้อพี่น้องเด้อเอ่อครีมสบู่เซรั่มชุดใหญ่สี่ร้อยยี่สิบ
มาเด้ออืม
ครีมสบู่สองร้อยเจ็ดสิบมีเก็บปลายทางนะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่บ่สะดวกโอนนะคะอืมกินต่อ อืม เจียวขี้เพี้ย
ตรงนี้เทิงเฮ็ดเทิงสีเขาพี่น้อง
อืม
อืม
พ่อเพิ่นว่างช่วงนี้ก็เลยได้มาถ่ายพี่น้องเวลาว่างเพิ่นบ่ค่อยมี
อืม อ่ะ
ยากที่เขา
อยากทำหาเงินหาทองแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม
อืมเนื้อสด
กลมบ่พ่อรักแต่เดาม้วนลงไปเฮา
<laughs>
อืม
อืม เดี๋ยวละสองเลยบ่พ่อฮะ
ยอดพี่น้อง อะไรครับ อืม
อืม
ผักกับบรรยายบ่เบิดแยกผักหยังก็ผักหยังเนี่ยอืม
กินอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว <laughs>
กินอยู่อั่นสวนหน้าบ้าน อาจสิได้ยินเสียงรถแหน่ เสียงอีแต๊กนั่นแหละ อืม
ข้วยน้อยแจกต้ม
บ่เอามาเป็กนำเลยพอ
อ่า <laughs>
อืม จับได้มาบ่หลายเนาะ
อืมอืม เป็นแท่นะ
อืม
อืม
น้องผู้แขวดีๆแน่พี่น้อง มันแค่น่า เป็นไง
มาปีนี้เริ่มเริ่มหวนแน่แล้วแขวพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม
แจ่วขมถูกใจบ่
อืม สุดยอดมาก อืม
ผักกะหลายแฮง
อืมเดี๋ยว เรียกกินเอาพี่น้องเอ้ย อืม
เนื้อมันสด บ่มีกินข้าวเลยพี่น้อง
อืม
บ่ได้กินข้าวเลย สดแฮง
อืม
กรุบๆอยู่เนาะ
สุดยอด
โอ้ห่อบัดนี้
อืม เมียงจูเนียร์พี่น้อง
ตับ
อืม
โอ้
โอ้ในที่เลยบัดอืม
ครบเครื่อง <chuckles>
ตัวนึงไล่เขาเท่าเดียว อืม
โอ้ เนื้อโลครึ่งพี่น้องเอ้ยซอยมัน อืม
อืมแจ่วก็ได้ที่เหนียว
อืม คนขนาด
ขมดี ผมมาพ่อผักสะเดาอยู่ต้นอีกต่างหาก
โอ้สะเดาให้น้ำ
ผักกระเดาจากต้นเลยใส่เลย
โอ้สองตอนเลย
อืม ไปหน่อยนอนต้มเลยครับ อืม
อืม <laughs> เสียงหมา
อืม
เกือบมันไม่ได้กินนะไปบ่ซ้อ
อันนี้พี่น้องเด้อ กำลัง หิวพอดีเลยเนี่ย
ไหนที่เลย
สวยแล้วสามโมงสี่โมงละ
อืม
อืม
ขอทำมาจะสีขาวพี่น้อง
อืม
สีขาวมากเมื่อเช้าเนี่ย
เฮ็ดหน้าหลายทงพี่น้องเอ้ย
เออสีลายมอง
<laughs> เออ นี่เลยสีลายหมอง เฮ็ดหน้าไว้หลายทง
มาสิมึงเลือก เอาเลย ของแท้เลย เนี่ยค่ะ
อืม
<laughs>
เอ้ย
เจียวมันเข้มข้นเนาะ
เข้มข้นแท้ๆ
รสชาติ
อ่าจัดจ้านเลยนะ เผ็ดขมเลยที่
อืม
อืม ครับครับ
อืม
โดนพอสมควรพี่น้อง ลูกบ่มายาม ถึงค่าโควิดแน่ถึงอ่า
ว่าแม่นปีนึงแล้ว
ปีกว่าๆนะ
อ่ะ
อืม แต่เฮ็ดเฮียนแล้ว
อืม
ลูกก็ได้
ว่าหิมาขึ้นบ้านโอ้กระโดนโพดมาก่อนดีกว่า
อืม เบือนไผเบือนมันพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มาอืม
กินคำใดก็แซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ
อยู่มาปากบ่ๆแล้วบัดนี้
โอ้โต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  เดี๋ยวมันเหี่ยวเบิ่ง เห็นบ่ปากบ่เว้าเลย เนี่ยโลนึงมันก็จะส่งหน่อยซะดิ อืม แขนเมียหมดก้อนบ่ปากบ่เว้าแล้วพี่น้องนะ
อืม
อืม อืม เทศกาลนี้เนี่ยเพิ่นสวยพี่น้อง
งามเนาะอย่างจึงคง
ตอนกำลัง เอาเขาขึ้นเล่า
อืม
เลยเนี่ย
เดี๋ยวคนกินเนื้อ
ครับ กำลังเอาเขาขึ้นเล่าได้พี่น้องได้อืม
อืม
เนี่ยมันจัดสรรมาสวยงามเลย
ให้อยู่ทางนี้แมงวันมาหลายทางพุ่นสวยมากแน่เต็มอยู่
บน หลายเนาะแมงวีเนาะ
อืม ขี้ไก่ตัวเขาเฮ็ดปุ๋ย
อืมอ่ะ อืม
ปุ๋ยขี้ไก่ ทางนี้มันบ่ค่อยมี
อืม ออกนั่งเลยนะ เมียงซอยจุพี่น้อง
อืม
อืมห่อเลย
เมี่ยงซอยจุเด้
อ่า อ้วน ใส่เข้าไปเครื่องใน ไล่เข้าไปครบตัวแล้วมัน เต็มเต็มเลย อืม
อืม มากับพ่อหมา
อืม อืมก็ยังบ่ อ่อนอยู่สองสามคืนแล้วมาจน
มา
อืม แซ่บบ่พี่น้องผมกิน <laughs> เอาเด็ก
แม่นอยู่ปะ
อย่าไปรู้จักน้ำบ่วัดเดียว จะจะจะครับ อืม อืม
กินจู้สู่พ่อไปแล้วพี่น้องแต่แห่งมากกินซื่อ
ครับ
ตะวัน หวานบ่
อืมครับ
อีกจะคำเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง
อืม
ถอนนำต่อกัน
อ๋อผักนะ อืม
นุ่ม
โอ้
เนื้อส่วนไหนมัน ส่วนข้อบ่หรือส่วนไหน อืม อ๋อ
แก้วถ้วยหนึ่งก็บ่เหลือพอถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยบกเบิดแล้ว ครับอืม
แก้ว คุยเอามันแซ่บ
ขมอำลำ
อืม เอาแล้วได้แอล กินต่อเลยพ่อเป็นไงลาคลิปก่อน
อืมแต่
<laughs>
อืม
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามื้อนี้พาพี่น้องมาตามสัญญากับอีพ่อกินซอยจุ
อืม
งัวเกิดตมบ่เขาเอิ้น
อืม
นั่นละ
เอาหน่อยแจกต้มเลย
ก็น้อยเกียกตม เอ่อถ้าพี่น้องบ่กินเนื้อกินดิบก็ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่บ่กินนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้แอลก็พ่อก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
อ่า ครับ